โอบานาฝนฟ้าไม่อำนวยโชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคาละทม เงินมองมองฟ้าเมฆฝนลาไหลตามคลื่นลม หมู่เฮาถึงข่าวสารสม เข้าเมืองหนีความแห้งแล้ง สวัสดี my friend นะฮะ Hello my friend on the world how are you today I'm fine I'm fine thank you very much my friend นะฮะ Hello England Finland Norway Sweden เยอรมนีนะฮะเอ่อ Guten Tag Guten Nacht I don't know นะฮะ Hello อิตาลีนะฮะเอ่อ Ciao buongiorno signora signore นะฮะ <laughs> Hello อินเดียมาเลเซียนะฮะเอ่อโมร็อกโกนะฮะเอ่ออินโดนีเซียนะฮะเอ่ออิสราเอลนะฮะเอ่อสลามอะลัยกุมอะลัยกุมสลาม my friend นะฮะอ่านะฮะ Hello เอ่อลาวสบายดีพี่น้องนะฮะ ฮัลโหลกัมพูเดียมอมอพี่น้องมามื้อนี้เฮ็ดแหนมพี่น้อง อ่าแหนมหมู <laughs> อ่านะจ๊ะฮัลโหล Japan hi hi こんにちはฮัลโหล China 你好นะจ๊ะฟิลิปปินส์นะฮะเอ่อมาเด้อพี่น้องเด้อนะฮะอ่า come enjoy my friend นะฮะอ่านะฮะ today I make salami Thailand นะจ๊ะ salami <laughs> salami Thailand นะจ๊ะเออ
Det är en
เอ่อ
humor.
เอ่อวันนี้พี่ยาก็มาตอบคำถามนะคะ เอฟ ซี นะคะเออนะคะ หรือว่าพี่น้องนะคะที่ อยากรู้นะฮะเอ่อเกี่ยวกับเอ่ออัญญานะคะพี่น้องนะเออมีอะไรอีกอัญญา <laughs> มีเรื่องเล่า <laughs> นะจ๊ะเอ่อทำแหนมหมูนะพี่น้องนะเออใส่เอ่อ เอ่อกระเทียมนะฮะเอ่อนะฮะ garlic นะฮะ and ซอสนะฮะเอ่อมีเกลือนะฮะแล้วก็มีพริกเอ่อพริกนะฮะพริกแห้งตำนะฮะเอ่อเผ็ดมากนะฮะพริกอินเดียเม็ดเล็กๆคือพริกขี้หนูบ้านเขาเราพี่น้องเออนะฮะพริกขี้หนูแห้งนะฮะพริกขี้หนูแห้งนะฮะเอ่อเกลือผงชูรสนะฮะเออนะฮะผงนัวนะฮะแล้วก็ข้าวสุกนะฮะ เอ่อไม่ใส่หนังหมูนะคะเพราะว่าลูกชายไม่ชอบกินนะฮะอันนี้แบบน้อยๆผู้หนึ่งนะ <laughs> น่ากินน้ำคอยพี่น้องลูกคอยอ่ะเออนะฮะเออแต่ว่าคนคนใหญ่นั่นบ่กินดอกนะฮะแต่ลูกชายน้อยนั่นมากหลายนะฮะเออให้แม่เฮ็ดนะฮะเออเราบ่กินหนังหมูแล้วว่าขึ้นหนังกระติกเพิ่นนะ <laughs> เหมือนหนังยางมาแม่นะเราว่ากินนะฮะก็เลยว่าใส่นะฮะแต่ว่าเรากินเผ็ดได้นะฮะกินยาก็เลยใส่นะฮะอ่านะฮะก็มีเกลือนะฮะมีผงชูรสนะฮะอ่าแล้วก็อ่า ข้าวข้าวสุกนะฮะเอ่อพี่ยาใช้ข้าวเจ้านะฮะมันเปรี้ยวเร็วนะฮะถ้าเป็นข้าวเหนียวจะไม่เอ่อจะเปรี้ยวช้านะฮะพี่น้องนะช่วงนี้อากาศหนาวก็จะไว้หลายวันหน่อยนะฮะนี่นะฮะเอ่อเห็ดแหนมพี่น้องอ่ะ เอ่อเห็ดไปจ้มไปว่าไปนะพี่น้องนะ <laughs> นะฮะเออ ก็มาตอบคำถามนะคะว่าอ่า ยายาเจ้าอยู่อิตาลีเจ้าคือว่ามีบัตรเครดิตนะฮะอ่ากับพี่น้องถามมานะฮะ อ่าขอเฮ็ดบัตรเครดิตบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอ่า อัญญา บ่มีงานทำนะฮะ อ่าเป็นแค่แม่บ้านนะฮะส่งลูกรับลูกไปโรงเรียนนะฮะพี่น้องนะเออข้อยก็บ่มีรายได้นะฮะในเมื่อข่อยบ่มีรายได้ถ้าข่อยมีเงินเข้าบัญชีทุกเดือนนะฮะข่อยก็สิโดนตรวจสอบคือกันนะฮะพี่น้องเออแล้วก็ว่าเงินเจ้ามาจากไสนะฮะเจ้าเฮ็ดงานอีหยังนะฮะแล้วก็เฮาบ่มีงานทำก็ ก็เฮ็ดบัตรเครดิตบ่ได้อยู่แล้วนะพี่น้องนะแต่ว่าเจ้าถ้าเจ้ามีเงินเข้านะ ถ้าเจ้ามีเงินเข้ารัฐก็สิตรวจสอบอีกว่าเงินตัวนี้มาจากไสนะฮะถ้าสมมติว่ามีมีมากกว่าเอ่อมีหลายนะฮะเอ่อสมมติว่าข่อยมีเข้าเดือนละพันยูโรนี่โดนแท้นะฮะพี่น้องเออนะฮะเพราะว่าคนที่เขาไปเฮ็ดงานนะฮะเป็นแม่บ้านแม่หยังเขาก็มีรับเอ่อแปดร้อยนะฮะแปดร้อยยูโรเอ่อต่อเดือนหรือว่าพันสองพันสี่นะฮะเอ่อสองพันก็ว่ากันไปเด้อพี่น้องเด้ออืม บาดนี้ข่อยนั่งซื่อๆเนี่ย ข่อยจะไปมีบัตรเครดิตเนี่ยนะฮะข่อยโดนตรวจสอบแน่นอนนะฮะเอ่อทางภาคเหนือภาคใต้มันก็คือกันนะฮะพี่น้องนะฮะภาคใต้อาจจะบ่เท่าบ่เท่าไหร่นะฮะแฟนข่อยบอกนะฮะเอ่อแต่ว่าทางเหนือนี่บ่ได้เลยนะฮะเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข่อยก็สิเสียเอ่อ ประมาณว่าข่อยสิโดนภาษีนะฮะ ถึงเขาไม่รู้ตอนนี้นะฮะเขาจะตรวจสอบเราไปเรื่อยจะหนึ่งปีสองปีสี่ปีห้าปีนะฮะแล้วคุณก็จะไปโดนย้อนหลังนะฮะพี่น้องนะเออเอ่อที่แฟนค่อยพูดให้ฟังนะฮะ ทีนี้ว่า พี่ยาก็ไม่มีงานทำใช่ไหมพี่ยาก็จะมีเงินของแม่บ้านนะฮะเออคือ สำหรับเอ่อ ภรรยาหรือเมียที่ไม่มีงานทำก็จะได้เดือนละร้อยห้าสิบแล้วลูกเราก็ได้เดือนละร้อยห้าสิบนะฮะสี่คนก็หกร้อยต่อเดือนใช่ไหมพี่น้องก็ไปเป็นการลดหย่อนภาษีให้กับแฟนนะฮะแล้วเขาจะช่วยตรงนี้นะฮะถ้าค่อยมีเงินเดือนปุ๊บค่อยจะต้องเสียภาษีแล้วก็ไม่ได้เงินตรงนี้นะฮะเออ แล้วค่อยก็บ่สามารถนะฮะโอนไปให้พี่น้องนะฮะทั้งเที่ยข่อยเขาไปแชทไล่เนาะพี่น้องเขาก็อยากจะโยนเหรียญไปให้พี่น้องข่อยนะฮะแต่ว่าข่อยบ่มีบัตรมีหยังเลยนะฮะพี่น้องเออนะฮะ เอ่อก็ต้องขอโทษขออภัยอันแล้วก็ขอบคุณในน้ำใจของพี่น้องนะฮะที่ส่งเหรียญให้อัญญานะฮะอัญญาก็มาบอกอัญญาว่ามีบัตรนะฮะถึงจะมีเงินฮะแต่ว่าเงินนั้นก็เป็นทางเข้าทางเดียวคือเข้าทางสามีนะฮะเอ่อเพื่อให้ได้ลดหย่อนภาษีเราด้วยนะฮะเอ่อแล้วเราก็เอ่อถ้าเกิดว่าแฟนให้ทุกเดือนทุกเดือนนะฮะก็จะโดนตรวจสอบอีกแล้วพี่น้องนะอ่าถ้าข่อยใส่บัตรเขาก็ใส่เอ่อ เอ่อของผัวก็ได้นะฮะเราก็ให้ข่อยอยู่บัตรเอ่อไปรูดซื้อกินซื้อกับเขาสินะพี่น้องเออนะฮะแล้วข่อยเป็นคนอ่า คนมักหยอดนะฮะพี่น้องข่อยมักหยอดหลุมนะฮะเพราะไว้ใจตัวเองนะฮะเออ เพราะฉะนั้นเขาเคยเป็นคนเล่นคนกินคนเที่ยวมาแล้วพี่น้องเอออยู่รอนี่ก็มีเยอะแยะนะฮะเออข่อยก็เลยว่าเอานะฮะข่อยก็ใส่เงินสดของข่อยนะฮะเออผัวข่อยก็สิให้อาทิตย์ละร้อยสองร้อยแล้วแต่ข่อยสิเอานะฮะถ้าข่อยมีก็ ถ้าข่อยมีเขาก็บ่เอานะฮะพี่น้องถ้าข่อยบ่มีเขาก็บอกเรานะฮะแต่ว่ากับข้าวกับน้ำนะฮะ เราก็เป็นคนไปซื้อพาไปซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่ข่อยปรารถนาและต้องการจะกิน <laughs> ถ้าข่อยบ่ได้กินข่อยก็สิเจ้ามีหันละมันเราก็ว่ามันบ่มีขายนะฮะเออข่อยก็สิจ่มจนข่อยข่อยต้องไปแสวงหากินของข่อยให้ได้นะฮะเออนะฮะแพงบันไดเราก็บ่ว่านะฮะของกินนะฮะเออมีหน้าที่คือต้องพาข่อยไปอย่างเดียวนะฮะทุกอาทิตย์นะฮะว่าข่อยกินหยังลูกข่อยกินหยังนะฮะเออ ข่อยก็สิซื้อซื้อซื้ออาทิตย์ละ สองร้อยกว่าพุ่นละพี่น้องสามร้อยพุ่นละเนาะเออเฉพาะค่าอาหารแต่ละอาทิตย์ได้นะพี่น้องอืม ซื้อมา อาทิตย์นึงก็กินได้ห้ามื้อดอกพี่น้องวันเสาร์ก็ไปซื้อคือเก่านะฮะ นี่ละอัญญามาบอกนะฮะว่า กฎของเมียงนอกนั้นเรื่องภาษีนี่ร้ายแรงนะฮะพี่น้องนะฮะถ้าโดนย้อนหลังนี่หนักเลยนะฮะยิ่งเราเป็นคนต่างประเทศที่โดนส่งกลับบ้านเลยนะพี่น้องนะอ่าเอ่อถ้าเราไม่งั้นก็จะโดนแบบว่า ต้องใช้เขาอ่ะพี่น้องนะมันเยอะมากนะฮะทั้งดอกทั้งต้นนะฮะโทษของภาษีนี่หนักมากนะคะพี่น้องเออ <laughs> หนักหนักก็โทษประหารอีกนะพี่น้องนะ <coughs> เพราะฉะนั้นเขาก็ เอ่อแฟนเขาก็สิให้เป็นเงินสดนะฮะอ่า เขาก็สิบ่มีบัตรเครดิตนะฮะลางเที่ยข่อยไปเขาซ่องพี่น้องเขาก็อยากหนาใหญ่เนาะ <laughs> ข่อยยอดหลุมหมดหลายก็นั่นนะเห็นบ่ล่ะอ่า บาทนี่ เขาก็อึดอัดวะเนาะอ่านะฮะก็แต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆนะฮะสำหรับอ่า เอฟ ซี นะฮะที่เอ่อสนับสนุนนะฮะแล้วก็ชอบอัญญานะฮะแล้วก็ให้พวงมาลัยอยู่เรื่อยนะฮะขอบคุณหลายๆนะฮะอืมนะฮะเอ่อที่สนับสนุนอัญญานะฮะแล้วก็เอ่อคอยให้น้ำใจพวงมาลัยออนไลน์ตลอดนะฮะขอบคุณหลายๆนะฮะเอ่อนะฮะขอบคุณอ่าพี่เคเลสไตน์นะฮะขอบคุณเจซอนะฮะขอบคุณน้องจ๋าเบลเยียมสะใภ้ต่างแดนนะฮะเยียยาก็ทดแทนด้วยการที่ว่า อ่าพี่น้องลงคลิปอะไรอัญญาก็ไปดูนะฮะไปเยี่ยมไปหานะฮะเอ่อทุกช่องแรงใจนะฮะ I talk about the tax นะฮะ my friend นะฮะ about tax นะฮะ in uh, from myself นะฮะ I no have credit นะฮะ because I work in home home work นะฮะ <laughs> take care baby นะฮะ I no have salary นะฮะ I cannot uh, I cannot make a credit card นะฮะอืม I talk about this นะฮะ นั่นแหละพี่น้องเขาก็เลยว่ามีอ่า บัตรเครดิตนะฮะเงินมีทุกหมองละอึด <laughs> เปิดเงินที่กินที่กินที่ใจนี่แต่ว่าอัน เอ่อพอได้กินพอได้อยากอยู่พี่น้องอ่าไม่ได้อดได้อยากดอกเออไม่ได้อึดหยังนะฮะอ่าอยากกินหยังก็ได้กินนะฮะ นั่นละอ่านี่ละแนวข่อยเฮ็ดอ่ะนี่พี่น้องหลายวะเออกินได้เลยเนี่ยสองอาทิตย์ <laughs> เทียละปั้นนะก็อิ่มแล้วนะอัญญานะฮะอัญญากินหลายไม่ได้นะฮะเพราะว่าอ่าอัญญาผ่าตัดนะฮะผ่าตัดเอ่อ ลำไส้อุดตันนะพี่น้องเออนะฮะอ่า แล้วก็เป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะอ่า แล้วก็ผ่าตัดเทียเดียวอ่า อาทิตย์หนึ่งผ่าสองรอบพี่น้องเออ นั่นละเขาก็เลยกินหลายไม่ได้นะฮะเขาก็ค่อยๆกินนะฮะเพราะลำไส้ระบบลำไส้เขาไม่ดีนะฮะอ่าก็นอกไปเที่ยวนึงแล้วพี่น้องเออแต่ว่าเขาขึ้นมานะฮะเขาตายยาก แต่ให้ยากจริงๆพระผ่ากำลังบนหาเอามาพอดีนะจ๊ะ ไปไหนมาหลายวันนะจ๊ะเออไปเที่ยวปีใหม่ไงพี่น้องบอกนะจ๊ะเออนั่นแหละนะฮะก็มาตอบเออพี่น้องนะฮะเออนะฮะเออ เราไม่มีงานทำเราจะมีบัตรที่ไหนมาเนาะเออเขาก็ตรวจสอบเราเหมือนบ้านเราแหละพี่น้องนะผู้ใดมีกิจการนะฮะมีกิจการก็เฮ็ดบัตรเครดิตได้นะฮะ เอ่อบ้านเขานี่บัตรเครดิตนี่นะฮะที่อัญญาอยู่บ้านนี่นะฮะของข่อยนี่มีนับนับบ่ถ้วนใบนะฮะเออเพราะว่าข่อยมีบาหลายนะฮะแล้วก็มีเงินกระแสรายวันรายเดือนนะฮะเออแล้วการทำบัตรเครดิตที่บ้านเราอะมันทำยากนะพี่น้องนะตรวจสอบมากกว่าซื้อบ้านอีกพี่น้องนะขนาดสามทุ่มเขายังมาดูว่าเรามีร้านจริงหรือเปล่าด้วยนะพี่น้องนะมาตรวจที่ร้านเลยนะเออสามทุ่มในธนาคารนะมาตรวจเลยนะฮะเออถ้าก็ถ้าก็ซื้อบ้านอีกพี่น้องเออนี่ละนะเออแล้วก็มาอยู่เมืองนอกก็คือกัน เออถ้าเขามีเงินเขาเยอะๆนะฮะหลายๆนะฮะเขาก็จะตรวจสอบเพื่อกันกับระบบบ้านเฮานะฮะเอ่อแล้วยิ่งเรื่องภาษีนี่เป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ได้เลยนะพี่น้องนะเมืองนอกนะหลบเลี่ยงภาษีนี่แบบโทษหนักนะฮะเออนะฮะคุณทำอะไรคุณก็ต้องแบ่งรัฐนะฮะแบ่งเพื่ออะไรแบ่งเพื่อเอ่อรัฐเนี่ยเขาไม่ได้เก็บไปไว้เฉยนะฮะ คือเขาคุ้มครองเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลทุกอย่างฟรีหมดนะฮะพี่น้องนะฮะถึงแม้เราจะจ่ายไปก่อนก็เบิกคืนได้จริงนะฮะเอ่ออย่างโรคของเพียนยาเนี่ยนะเอ่อข่อยผ้าตาเนี่ยเมื่อเป็น ถ้านับเป็นเงินไทยเนี่ยมันเป็นล้านแล้วสามล้านสี่ล้านพนละพี่น้องเออจนประกันประกล้าจ่ายอ่ะพี่น้องอย่าคิดว่าข่อยมีประกันนะฮะประกันของสามีข่อยเฮ็ดประกันชีวิตให้ข่อยนะฮะเอ่อ อ่า โรคของข่อยนี่แสนแสนแสนสองคนนี้พี่น้องเออประกันบ่จ่ายเด้เออจ่ายบ่ได้เพราะว่าข่อยต้องไปรักษาทุกปีนะฮะทุกปีข่อยต้องตรวจเช็คนะฮะเออซึ่งไม่มีวันสิ้นสุดนะฮะมันก็สรุปไม่ได้ประกันก็ไม่จ่ายนะฮะจ่ายในในตรงนั้นแหละประกันพิเศษนะฮะแล้วก็ทางรัฐเขาก็ช่วยเรานะฮะเอ่อช่วยเราเอ่อถ้าข่อยบ่มีเงินเอ่อที่สามีเอ่อเสียภาษีในการทำงานทุกปีทุกเดือนนะฮะเอ่อข่อยก็ ลำบากอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเอ่อทางนี้เพิ่นก็บ่ลำบากหยังเพราะว่าเอ่อทุกคนจะต้องมีบัตรหมอแม่นบ่ล่ะพี่น้องเออ นั่นละรัฐบาลเพิ่นจ่ายหมดนะฮะจากที่สามีเจ้าเฮ็ดงานเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะฮะเออเพิ่นก็คืนแบบนั้นนะฮะเอ่อคนเรามันก็ต้องเจ็บป่วยนะฮะถ้าปีนึงไม่เจ็บป่วยเลยก็ก็ดีไปนะฮะเออนะฮะแต่ว่าข่อยนี่ถ้าป่วยข่อยอาการหนักเลยนะฮะเออ อ่าถ้าคิดเป็นเงินไทยนี่ก็ เกือบสี่ล้านนะมั้งแสนสองเนาะพี่น้องเนาะแสนสองหมื่นยูโรนะฮะแสนสองหมื่นยูโรนี่เฉพาะเอ่อเบื้องต้นที่อยู่โรงพยาบาลยี่สิบห้าวันนะฮะแล้วก็ออกมาก็ เอ่อ เอ่อ สองอาทิตย์ก็ต้องไปเช็คทีนะฮะแล้วก็มาสามเดือน นะเช็คทีนึงแล้วก็มาหกเดือนทีนึงตอนนี้ก็ปีละครั้งนะฮะซึ่งอัญญาต้องตรวจทุกปีนะฮะ เกี่ยวกับระบบลำไส้นะฮะเพราะคอยทางเดินอาหารอุดตันนะฮะก็ต้องเอ่อ เขาเปลี่ยนท่อท่อทางเดินอาหารใหม่ทั้งสองข้างนะฮะพี่น้องเอ่อท่อน้ำดีน้ำเสียนะฮะอืมนั่นแหละแล้วก็เป็นนิ่วในถุงน้ำดีด้วยนะฮะผ่าตัดสองอย่างเลยนะฮะเออสามมือผ่าทีนึงอ่ะพี่น้องสองรอบสามรอบนี่แหละเออ นั่นแหละ ก็เลยบอกว่าพี่น้องฟังนะฮะก็ขอบคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซี นะฮะที่มีน้ำใจเวลาพี่อัญญาขึ้นแชทไลน์นะฮะก็ได้รับน้ำใจมาไลฟ์ออนไลน์นะฮะขอบคุณหลายๆนะฮะก็มาว่าให้ฟังเท่านี้แหละพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสงสัยหยังก็ถามอัญญานะฮะเดี๋ยวอัญญาก็สิตอบนะฮะขอบคุณหลายๆนะฮะ see you in clip my friend thank you very much นะฮะ for come enjoy watching my video นะฮะขอบคุณพี่น้องทุกช่องแรงใจนะจ๊ะขอให้ร่ำให้รวยนะจ๊ะนะจ๊ะผู้สนับสนุนก็ให้รวยๆยิ่งขึ้นไปนะฮะสนับสนุนกันเด้อพี่น้องเด้อพอเขาได้มีเหรียญนำกันนะฮะไปถึงฟังฝันนำกันนะฮะ บ๊ายบาย love you love you เดี๋ยวมาตอบไหมนะ not forget the comment for I can go see you my friend นะ <laughs> ท่านี้ดังมันนี้ว่ามวนดอกอ่ะนะเอ่อก็มาบอกพี่น้องเออท่านี้ละเออบ๊ายบายอ่ะแหนมเดี๋ยวไปทำให้กินนะจ๊ะเดี๋ยวแบ่งกัน